สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน จากกรณีที่อัยการจังหวัดนนทบุรีได้มีการนัด 6 ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ดารานักแสดงชื่อดังที่เสียชีวิตจากการตกเรือสปีดโบ๊ทจมลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยอัยการจังหวัดนนทบุรีได้นัดฟังคำสั่งหลังเลื่อนฟังคำสั่งมาแล้วถึง 2 ครั้ง ซึ่งในวันที่ 7 กรกฎาคม ผู้ต้องหาได้ทยอยเดินทางมาถึงประกอบด้วยนายตนุพัฒน์หรือปอเลิศทวีวิทย์ นายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ต นางสาวอิสริน จุฑาสุขสวัสดิ์หรือกติก นายนิทัศน์ กิรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบ และนายพิมพ์ธรรมธีรศรีหรือเอ็ม กุนซือที่ให้คำปรึกษาแนะนำ และในเวลาต่อมานายวิสาพัฒน์หรือแซนมโนมัยรัตน์ก็เดินทางมาถึง จนล่าสุดอัยการจังหวัดนนทบุรีได้เลื่อนฟังคำสั่งฟ้องในวันที่ 3 สิงหาคมนี้นั้น ความคืบหน้าล่าสุดแซนวิสาพัชได้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความลง Instagram ส่วนตัว ซึ่งเป็นภาพคู่กับกระติกพร้อมระบุแคปชั่นว่ายิ้มสู้ความยุติธรรมมีไว้สำหรับทุกคน Justice for everyone ถ้าคิดว่าแน่ก็แถต่อไปหลักฐานทิพย์ก็ต้องเก็บไว้โชว์ที่เมืองทิพย์สินะ และแซนยังได้มีการโพสต์ภาพชู 2 นิ้วผ่านทางสตอรี่ Instagram ซึ่งหลังจากแซนได้โพสต์ภาพไปได้ไม่นานก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นถ้าต้องการความยุติธรรมจริงๆเราว่าคุณน่าจะอยู่เฉยๆดีกว่าเมื่อความจริงปรากฏว่าคุณบริสุทธิ์คุณเองก็จะได้รับการยกย่องยอมรับอย่างที่เขารักและยอมรับแตงโมในตอนนี้ ถ้าณวันนั้นพวกคุณไม่หนีหายไม่กลับบ้านแล้วอยู่ณจุดเกิดเหตุทุกอย่างมันคงจบไปนานแล้วความยุติธรรมคือคุณพาเขาไปด้วยคุณก็ควรอยู่กับเขาแม้ในวันที่เขาไม่มีลมหายใจ ยุติธรรมมีไว้สำหรับทุกคนรวมถึงคนตายใครทำอะไรไว้รู้ดีอยู่แก่ใจตัวเองกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอต่อให้มีเงินล้นฟ้าก็หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น